สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับรายการโปร
มาเร็ว
โอ้โห
อุ้ย
วันนี้เขากลับมาแล้วนะคะหลัง
ครับ
เทปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วสิ
ดำปีเลย ทำไมอ่ะ
พี่กุ๋ยไม่มาส้มก็เรียกชื่อพี่แทน
อะไร
กรุยอย่างเงี้
คิดถึง
เอ้ยโอ้โห
ยคิดถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอกุยอีกทีได้
ไม่อยู่ก็ยัง
ก
ไหมส้ม
คิดถึง
รุยอย่างเงี้ย
เอ้ย พี่เดี๋ยวผมขอตัว
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาส้มไปกินข้าวก่อน
เฮ้ยเฮียกุยไอ้กุยมันพูดทีเล่นทีจริงนะ
อ่า
มันแบบเหมือนมุกอ่ะเหมือน
ไหมเอาไก่
ไม่ถ้ามึงจะไปกลางวันนี้เขาไม่เรียกว่ากินข้าว
มุกอ่ะ เหมือนมุกอ่ะ
เรียกว่าอะไรพี่
กินข้าวต้ม
เหมือนมุกอ่ะ
อ๋อเหรอกินข้าวต้มเหรอ
มึงสับเฉพาะไปกินข้าวต้ม
โอเคโอเคไปกินข้าวต้มกับพี่ไหมส้ม
อ่า อยู่กับส้มค่ะ
นี่
และ
นะ
ระดา <laughs> ต้องดี
ทำไมอ่ะ
น้องก็เปลี่ยนชื่อแล้วน้องคุณ
น้องเขาเปลี่ยน
ต้องสอง
กุยนี่ยังไม่ทราบ
ไม่รู้
ชื่อ
พยางค์ต้องเว้น
ไม่รู้
นะ
วรรค
เปลี่ยนชื่อแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
อ๋อ
จริงค่ะ
เออน้อง
โอ้
เป็นรดา
รัตดา
เมื่อกี้ก่อนที่เขารายการน้องระดาบอกว่าอะไรนะถ้าใครเรียกชื่อผิดใช่ไหมอะ
เลขชื่อผิดจะปรับตังค่ะ
ปรับตังค์ พี่มีกับมีเท่าไหร่
ฮะเปลี่ยน
พี่มีเท่าไหร่
บทลงโทษเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมพี่ยอมเลย
พี่เจ้า
พี่จอมไปมองหน้าผมงั้น
คุณกุยนี่หายไป2 สัปดาห์นะ
ครับ
เหมือนกระหายอะค่ะกระเฮี้ยนกระหือรือ
ก็ ไอ้ส้มนี่มันรู้จริง
หายไป2 สัปดาห์นี่ก็ไป
ครับ
ฮันนีมูนรอบที่เท่าไหร่
แปด
รอบที่8
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
พา
นี่ไอ้ต่ายเนี่ยมันชอบเที่ยวแต่ว่าผมนี่หลบมาหลายสัปดาห์ไอ้หลายปีละ
ศรีภรรยา นะ
อืม
ฮะ
ก็ไปที่ไหนมั่งพอจะบอกได้ไหมมีไปที่ไหนมั่งไปทัวร์ที่ไหนมั่ง
ไปโปรตุเกส
โป
อ๋อ
ต่ายเนี่ยอยากไปโปรตุเกส
รตุเกส
ค่ะ
แต่ว่า
ทำ ไมศรีภรรยาอยากไปโปรตุเกส
เขาชอบของเขาเขาแบบเหมือนโปรตุเกสเมืองมันสวยอะไรเงี้ยพี่
อืม
อืม
ทีนี้เขาก็รู้ว่าผมแบบ โอ้ แบบพาเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็อ่ะใส่เนเปิลมาให้เพราะรู้ว่า
ครับ
อ่า
ผมชอบนาโปลี
ที่อิตาลีไปเที่ยวอิตาลีด้วยเนเปิล
อ่า อ่า ใส่เบอร์ลินมาให้เพราะรู้ว่าผมอยากไปเบอร์ลินอะไรเงี้ย
อ่า
ไปกรุงเบอร์ลินอีก3 ประเทศเลย
แค่นั้นก็ไปก็มีเบอร์ลินมีปอร์โตลิสบอนแล้วก็เนเปิล
โอ้โห
อิตาลีเนเปิล
อยู่เมืองละ2-3 วันอะไรเงี้ย
โอ้โห
นะ
เนี่ยเป็นไงคุณเพชรเคยไหมเคยมี feel อย่างนี้ไหม
มีโมเมนต์เดียว
ผมบอกไปแล้วไงว่าทุกวันนี้บางแสนยังไม่มีปัญญาไปเลยครับสวนสยามด้วย
ตะมูตะมิ
โอ้ยพี่สี่ปีแล้ว
ผมบางแสนผมยังไม่มีปัญญาจะ
สี่ปีแล้วจากครั้งล่าสุด
4 ปีไม่ได้
ไปเลยครับ
อ่ะอืม
ไป
มีอะไรประทับใจไหมคุณกุ๋ยไปที่ทัวร์ยุโรปคราวนี้
ก็เอ้ยก็โอเคนะพี่ มันก็ได้เห็นแบบบ้านเมืองเขาใช่ไหมแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เมืองมันก็
อืม
คุณกุ๋ยเคยไปไหมยังเนเปิล
สวยอ่ะอย่าง อย่าง
ก็เคยไม่เคย
สี่เมืองนี้ผมยังไม่เคยไปเลย
เบอร์ลินก็ไม่เคย
อ๋อ
เบอร์ลินก็ไม่เคย
นะแต่ ที่โปรตุเกสที่ไปลิสบอนกับ
ปอโต้
ปอโต้
ออโต้
นะฮะ
มันไปสร้างเมืองบนเนินอ่ะ
สวยนะ
เมืองบนเขาอะมันก็จะเป็นแบบถนนก็จะแบบขึ้นลง
บนยอดเขา
อืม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 
โอ้โหมันก็
เมืองอะไรเมืองอะไร
เขาเป็น
ทั้งปอร์โต้ทั้งลิสบอนเลยพี่
อืมเออเข้าท่านะ
อืม
บนเขาแต่ว่าโอ้โหเดินมันเดินเหนื่อย
ไปโปรตุเกสเจอขนมฝอยทองไหม
เขาเต็มไปด้วยขนมนะโปรตุเกสนี่ขนม
อ่า อืม ก็มาจาก
เขาเป็นอาเมือง
อยุธยาเนี่ยมาตอนอยุธยาเนี่ยมาจากโปรตุเกส
อ๋อมาจาก
มาจาก
ทั้งนั้น
โปรตุเกส
โปรตุเกส
นะมาจากโปรตุเกส
ก็เลยมีฉายาฝอยทองไงโปรตุเกส
แล้วก็ ใช่
ฝอยทอง
อืม
พวกฝอยทองพวกอะไรพวกเนี้ยมาจาก
ขนมฝรั่งอ่ะ
อ่า
โปรตุเกสหมด
ขนมฝรั่งรู้จักไหมคล้ายๆคล้ายๆคุกกี้อ่ะ
ใช่ไหมเออ
เหมือนขนม
อืม
มันมีทาร์ต
อ่า
เออ
มีทาร์ตไข่
ไข่ที่แบบดังๆพี่จอมตอนไปยูโร2004
อืม
ก็ได้กินฮะ
แดกแดกเบียร์ทุกวันเลย
<laughs> ขนมหวานเขาดังนะพี่
ไม่กินไม่เป็น
ไม่
ก็จะกินทำไมขนม
อะไรขึ้นชื่อ
ไม่กินกินไม่เป็น
อะไร
เบียร์ขึ้นชื่อ
เป็นผมผมก็กินเบียร์
กินแต่เบียร์ อืม
เออ
กินแต่เบียร์ทุกวัน
นั่นแหละก็ แต่ว่ามันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอะนะก็แบบว่า
อืม
อืม
นักท่องเที่ยวก็เยอะเวลาจะไปไหนมาไหนขึ้นรถ สมมติขึ้นรถเมล์หรือว่าขึ้นรถใต้ดินอะไรเงี้ยถ้าคนเยอะๆเราต้องระวังไว้ก่อนเลย
ครับ
อ่า
พี่ติ่งตอนอยู่อังกฤษนี่เจอไหมไม่น่าโดนนะ
ไม่กูไม่มีเงินให้มันอะไรหรอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเมืองนอกเนี่ยผมบอกไว้เลยนะฮะพยายามทำตัว
อืม
low profile เวลาผมไปเมืองนอกเนี่ยนะ
เออ
ผมก็ไม่หวี
เออ
อืม
หนวดก็ไม่โกน
เออทำให้ดู
ทำตัวให้มันดูโลโซทรง
แล้วก็แต่งตัวเนี่ยเสื้อหนงเสื้อหนาวเนี่ยอย่าไปใส่แบบเป็นแบรนด์เนม
แพงเออ
ๆอ่า
เขานึกว่าเรารวย
ฮะ
อืม
ผมก็จะใส่เสื้อหนาวแบบชุดทหารมั่ง
อ่าให้ดูแบบ
ชุดแบบ ให้มันดูซอมซ่ออ่ะเงี้ย
ไม่เออ
มันดูแล้วเนี่ยโจรมันไม่ปล้นโจรหรอก
เออ
ใช่ไหมเออ
แต่จริงๆอย่างพวกเราไปก็คือถ้าแต่งตัวธรรมดาผมว่าเขาก็
คิดดีนะ อืม
ไม่ล็อกเป้าหรอกแต่
ฮะ
อืม
ผมว่านะ
คุณกุ๋ยโดนล้วงไหมคุณกุ๋ยโดนล้วงไหม
จากประสบการณ์นะ
อืม
ล้วงโดนผมไปรอบนี้โดนล้วง3
เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง
รอบ
โอ้โหนี่หน้าเหมือนทัวร์จีนมาเพชรเห็นไหม
โห
แต่ว่า
เออ
อืม
เราไปเนี่ย พวกของมีค่าผมจะใส่ไว้กระเป๋าหน้าเลย
อืม
อืม
กระเป๋าหน้าไว้ข้างเดียวไว้ข้างเดียวเลยเราจะระวังข้างเดียวไง
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเราขึ้นรถแล้วก็มือกดไว้จบ
เออแล้วคุณกุ๋ยรู้ได้ไงเขามาล้วง
มือมันมาสัมผัส
เอามือมาโดน
คนมันจะเยอะๆมันจะใช้
อ๋อเหมือนแบบจังหวะนัวเนียอย่างนี้
เออ
เวลาแบบขึ้นรถแล้วคนมันอัดกันเยอะๆเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะชุลมุนพี่
อ่า
ครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วบางทีเนี่ยกระเป๋าเอาเข้าข้างกางเกงเนี่ยเรามีตั้งสี่กระเป๋าใช่ไหม
กุยไว้ที่เดียว
ค่ะ
ถ้า
อันตรายนะ
ทำไมพี่
หายหมด
พี่ของพี่เนี่ยจะแบ่งไว้สักห้าส่วน
อืม กระจายไปกระจายไป
พี่ปิดไม่ทันนะดิ
สมมติมี5,000ใช่ไหมก็แบ่งไว้ 1,000เอาไว้ที่ตัวเรา1,000ใช่ไหม
อืม อืม
เก็บไว้ใต้หมอน1,000
อืม
อ่าอ่า
เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทาง
อืม
เอาได้อย่างนั้นก็ได้เออ
1,000 ใน
เออ
อ่าอ่า
ตู้เย็น 1,000 อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
ใต้พรม 1,000 เงี้ย
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ได้อย่างนี้ก็ได้
ลืมตอนหลังก็ลืมมากลับ
ลืมลืม
ตอนหลังเหลือ1,000ที่อยู่กับตัวที่
เหลือพันเดียว
เวลาผมไปเมืองนอกนี่ผมวิธีแก้ปัญหาการโดนล้วงเนี่ยก็คือ
ครับ
ทำไมฮะ
ผมไม่พกกระเป๋าตังค์แต่อยู่เมืองในผมก็ไม่พกกระเป๋าตังค์
เออ ฮะ
ก็จะพกแต่เงินสดๆไว้ในกระเป๋ากางเกง
ใช่ใช่อันนี้มันจะล้วงยากจริงๆ
บางทีล้วงมาผมตกใจเลย
บัตรเครดิตไปกินก็ไว้ในกางเกงไป
แล้ว ผมว่านะถ้าพวกมิจฉาชีพมันล็อกเป้าเราจริงๆนะ
อืม
ผมว่ารอดยาก
รถยาก
ยังไงก็โดน
เพราะมันไม่ได้ทำงาน
คือยังไงใช
คือมัน
คนเดียว
่
จ้อง
ทำงานเป็นทีม
เป็นทีม
คนจ้องกับคนระวังอ่ะคนระวังเดี๋ยวก็เผลอ
จริงจริงพี่เพราะยังไงมันเผลอนิดเดียวเนี่ยถ้าเกิดเราโดนล็อกเป้าเนี่ยโอกาส
ครับ
ก็นี่ไงพี่จอมก็ถึงพูด
รอดมันยากจริง
อืม
ถูกว่าเราต้องทำตัวบอกว่าอย่าให้เป็น
ทำตัว low profile
อืมอืม
แล้วน้องรัตดานี่เคยโดนล้วงไหมจ๊ะเคยโดนล้วงไหม
ระดา
ไม่เคยค่ะแต่เคยเห็น
เดี๋ยวโทษนะโดนล้ออะไรนะ
ไม่ใช่
ก็ถามว่าเคยโดนล้วงกระเป๋าไหม
ทำไมอ่ะก็เคยโดนล้วงไง
ก็ล้วงกระเป๋าไง
อ๋อ
เคยโดนล้วงไหม
ส้มเนี่ยเอาละ
ก็หนูเห็นพี่จอหันมาน้องระดาเคยโดนล้วงไหมจ๊ะคือเสียง
ส้มอยากตอบแทนเหรอ
โอ้ยหนูลืมถามเลยว่าโดนลวงอะไร
ไม่ใช่ เออ
นึกได้แล้วผมเคย
โดนลวงอะไรคะ
เฮ้ยทำไมพี่ เคยอะไรพี่
แต่ว่าผมไม่ได้โดนลวงนะผมลวง
เคยโดนล้วง
ไม่เอาไปล้วงเขา
ไม่ได้ล้วงในโทรไอในถนนอะไรนะ
ไปดู
ครับล้วงที่ไหนพี่
ไปล้วงที่ไหน
โรงหนัง
เอาไปล้วงในโรงหนัง
อ
อืม
ไปืล้วงคือเขามากับครอบครัวเขาแล้วเห็นมัน
ม
อ่า
น่าล้วงก็เลยล้วงเลยเอาเงิน
ไม่เข้ามากับผมนี่แหละ
เอามากับมึงไปด้วยกันล้วง
เออเคยล้วงเขา
อ๋อไปล้วงเขา
ไอ้สันไปกับเด็กไอ้เหี้ย
อันนี้ตั้งใจลวง
ตกลงตกลง
อันนี้ล้วงแบบว่าเขารู้ตัว
ตอนยังไม่มีแฟนนะเออ
ครับ
ตกลงระดา
เคยโดนล้วงไหม
เคยโดนล้วง
ลวง
เคยโดนล้วงไหมจ๊ะ
ต้องถามก่อนว่าลวงอะไรลวงขโมยใช่ไหมคะ
ล้วงกระเป๋าอืม
ล้วงกางเกงใน
โอ้โหไม่ชอบ
อยากรู้อ่ะ
แรงอ่ะ
พี่ไม่ได้ถามนะแต่พี่ก็อยากได้ยินคำตอบเหมือนกัน
ฮะ
ตรงตรง
เฮียกุย ไอ้กุยแม่ง
รายการแบบเรียว
ไม่ลงทุนเลย
พูดเล่น
อ๋อ
นะต้องขออภัยด้วย
แหม ใครจะไปกล้าถามอย่างนั้นใช่ป่ะ
ใครไม่กล้าถามอย่างนั้น
ค่ะ
ๆว่าแต่เคยไหม
นะฮะ
นะ
เคยเห็นหนูเคยเห็น
เคยเห็นอะไร
เนี่ยเคยโดนล้วง
เคยเห็นแบบเขาลวงเป็นทีมอะ
ในไงเขาทำไง
แบบ
โอ้ล้วงกันเป็นทีมเลยเหรอ
คือ มีใช่ไม่ใช่เขาทำงานเป็นทีม
โอ้โห
เห็นจริงๆเลยเห็นในคลิป
เห็นจริงๆค่ะแถว
โอ้เป็นทีมนี่นึกภาพออกเลย
โอ้
โอ้โหน่า
แถว
จริงพวกนี้มันทำเป็นทีไอ้นี่คอยบังพอล้วงเสร็จผมยืนให้คนนึงเดินไปเลย
สงสาร
คุณประเพชรไอ้ที่ในคลิปนี่เขาไม่เรียกล้วงนะฮะ
ฮะ
เขาไม่ได้เรียกล้วงนะฮะ
อ่า
เขาไม่ได้เรียกล้วง
เขาเรียกอะไรพี่
จก
จอก
จกก็จะมือมาจก
โอ้นึกภาพเลย
ก็จะมือมาจกแบบเหมือน
โอ้
นึกภาพตาม
แรง ลุมเลย
เออ
เดี๋ยวก่อนระดานี่อยู่ในเหตุการณ์เห็นจริงๆ
ยังไงจ้ายังไง
เห็นคืออยู่ในรถแล้วมองไปเห็นค่ะอยู่ตรงโลตัสบางกะปิ
เดี๋ยวตาบางกะปิอะยังไงยังไงเป็นยังไง
ใช่ ก็คือเหมือนมีผู้หญิงเดินด้วยกันสองคนนะคะแล้วสะพายเป็นกระเป๋า
อืม
เป็นเหมือนถุงผ้า
อืม
และทีนี้เขาก็แบบ เหมือนมีคนจ้องอยู่อะแล้วก็ล้วงล้วงแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ไปส่งให้อีกคนนึงแล้วอีกคนนึงก็วิ่งไป
อืม อืม โอ้แล้วผู้หญิงรู้ตัวไหม
ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรแต่พอแบบมาดูก็ไม่เห็นอะไรแล้วก็เหมือนทำหน้างงๆของหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โหนี่เห็นไหมเห็นไหมเป็นทีม
ก็คือมันเร็วมาก แบบ
บางทีชวน
ครับ
อืม
คุยใช่
อืม
คือ
ไหมชวนคุยเนี่ยเราสมาธิเราจะอยู่ที่คนแบบมา
ใช
อ่าใช่เราไม่ทั่นได้
คุยอ่ะ ใช่ต้องระวังส้มอะส้มเคยเจอเหตุการณ์พวกนี้ไหม
ตั้งตัว ไม่เคยอะค่ะ
เหรอ
เคยโดนล้วง
ยังไม่เคย
ล้วงล้วง
ไหมต้องเคยโดนล้วงไหม
ล้วงแหละล้วงถ้าล้วงอย่างอื่นนะเคยแต่ล้วงกระเป๋าอะยังไม่เคย
ล้วงอย่างอื่นนี่คือล้วงอะไร คุย
ห
อะไรนะ
มึงสัมภาษณ์ให้มันดีๆหน่อยสิ
าคำตอบให้ได้นะเว้ย
เคยโดนล้วงหรือเคยล้วง
ส้มล้วงเขาหรือว่าเขาล้วงส้ม
ผมนั่งรอลุ้นคำตอบอยู่อย่างใจจดใจจ่อ
เหมือนว่าล้วงกระเป๋ากางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าล้วงในแบบกระเป๋าแล้วขโมยของอย่างเงี้ยยังไม่เคย
กลืนน้ำลายดังเอื้อกเลย
นี่มันเป็นเสน่ห์ของภาษาไทยใช่ไหมคำว่าล้วงเนี่ยมันก็ตี
ล้วงเออ
ความ
สองแง่สามง่ามได้
เป็นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะครับวันนี้หลังฉากหลังของเราคุณแม่เพชรดูซะก่อนเป็นโปสเตอร์
อืม เออ
ทำไมเขาวาด
นะฮะ
ให้สเปอร์ผมเป็นรองขนาดนั้น
ศึกสัตว์
เออทำไมมัน
ลิเวอร์พูล
ปีก
ดูแบบข่มสเปอร์อย่างนั้น
เหมือนหงเหยียบเลยอ่ะ
ข่มนะ
เลยพี่
ไก่โดนเป็ดเหยียบ
หงนะหง
นะฮะ เอาหงโทษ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 นะฮะ
โอ้ เดี๋ยว
เนี่ยแต่มัน
คนวาดนี่เป็นแฟนลิเวอร์พูลแน่เลย
นะ
นี่แต่สนามเนี่ยเตะที่มาดริดนะแต่ว่า
ครับ
มาดริด
เป็นสนามของแอตมาดริด
ค่ะ
วันนั้นผมเจอคอมเมนต์หนึ่งพี่หลังจากลิเวอร์พูลชนะบาร์เซโลนา
เป็นไงฮะ อืม อืม
โอ้โหมีคอมเมนต์หนึ่งมาเลยปึกลิเวอร์พูลเข้าชิงแบบนี้เหมือนเอาตีนไปเหยียบหน้าไซโครามอส
อื
ไปแก้แค้นมันที่เคยทำเมื่อปีที่แล้ว
มโห เออ
แล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาตอบ
ผูกเรื่องมั่วแล้ว
บอก
อันนั้นคนละสนาม
ไม่ใช่
เขาชิงที่สนามของแอตมาดริดนะครับ
อืม
แต่คนแรกก็บอกอ๋อเหรอครับ
นี่เอา ฮะ
จืดจืด
ข้างล่างเขาเขียนอะไรมีโรมมีอะไรเนี่ยเอา
มี
ซูมนิดนึงซูมนิดนึง
สถาน
ลอนดอน
อะไรเนี่ยคืออะไร
สถานที่
มีปารีส
เนี่ยโรมลอนดอนปารีส
ก็ลิเวอร์พูลได้แชมป์มา5 ครั้ง
อิสตันบู
อิสตันบูล
ได้แชมป์มา5ครั้งก็ได้ที่4เมืองเนี้ย
อ๋อ
มีที่โรมเนี่ย2
อ๋อ
อ๋อ
ครั้ง
ค่ะ
นะที่โรมปี8ไอ้ 77กับ
อ
คืรับผม
ม
81นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ที่พักเดอะแพลง
ปาร์คเดอแพงที่
นะฮะ
ที่
ปารีสนะปี 81
แล้วก็เวมบลีย์หนึ่งครั้ง
เวมบลีย์ครั้งหนึ่งปี78
อ่า
แล้วก็อิสตันบูลครั้งล่าสุดที่อิสตันบูล
2005 ใช่
อืม
นะครับ
นะ
อันนี้ก็อุ้ยที่เขาทำอย่างนี้ก็เป็นที่มาดริดก็ต้องบวกเข้าไปด้วย
แล้วก็ครั้งนี้ อ่าใช่ค่ะ
โอ้โหต้องถามพี่ติ่ง
โอ้โหดูเสียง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 น้องส้ม
ต้องถามพี่ติ่งต้องถามพี่ติ่ง
นั่นลิเวอร์พูลทั้งสามคนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมว่าก่อนวันชิงเข้าใกล้วันชิงแล้วผมยิ่งมั่นใจว่าเออสู้
เฮ้ย
ว่า
ได้
ทำไมอะพี่แฮร์รี่เคนเหรอหรืออะไร
เอา พี่ว่าลิเวอร์พูลแม่งกดดันนะ
ใช่
อืม
เพราะ
เฮ้ยโห
ความ
อะไรป่ะ
โอ้โหโอ้
กดดันเยอะ
มึงไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมึงได้97แต้มมึงไม่ได้แชมป์เนี่ย
อืม
เออ
อืม
อะไรว่าอะไรอยู่ในหัวแล้วป่ะ
เออ
อะไรฮะ
กูพลาดไม่ได้กูแบบมันจะเกรงมันจะกดดันมันจะไม่ใช่มันวันนั้นลิเวอร์พูลจะไม่เล่นดีที่สุดอ่ะ
อืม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 มาอ่าอ่า อ่า
คือพูดง่ายๆว่าสเปอร์เนี่ยกดดันน้อยกว่า
ที่มั่นใจอ่ะ อืม ถูกต้อง
อืม
นะฮะเล่นเล่นด้วยความ
อืม
relax มากกว่า
อืม
ใช่ฮะ
นะลิเวอร์พูลเนี่ยจะเครียดว่าเอ้ยต้องชนะ
แต่จริงนะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ไฟต์บังคับ ถ้าไม่ชนะเนี่ยมัน โอ้โหมันเสียเลยอะทั้ง
ใช่ไง
ใช่ใช่
ฤดูกาล
ค่ะ
ถูกต้อง
อุตส่าห์ทำมาขนาดนี้นะฮะแต่ถ้าเราดูจากฟอร์มการเล่น
ใช่
โอ้ลิเวอร์พูล
ครับ
นะฮะ
เป็นต่อแน่
ตัวผู้เล่น
อืม
นะครับ แล้วก็สถิติที่เคยเจอกัน
ฮะ
อืม
นะก็ต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยแพ้ทางลิเวอร์พูล
เป็นรองใช่
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะด้วยคือเจอกันเนี่ย10
อืม
ครั้ง
อืม
ลิเวอร์พูลจะชนะสัก7ครั้งค่าเฉลี่ยนะฮะ
อ่าใช่
แล้วก็ฟอร์มการเล่นตัวผู้เล่นเนี่ยแน่นอนว่าลิเวอร์พูลดีกว่าประสบการณ์อีก
ถูกต้องรอบ
อ่า
นะประสบการณ์ในเรื่องของฟุตบอลยุโรปลิเวอร์พูลเพิ่งเข้าชิงมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ชิง อ่า
ใช่
เออ
นะฮะในขณะที่สเปอร์นี่มาใหม่เลย
ค่ะ
ฮะ
นะ
อืม
น้องใหม่
นักเตะแต่ละคนนี่แบบ ไม่เคยผ่านความกดดันแบบนี้มาก่อน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
อืม
นะฮะ
ไอที่เขาชิงแล้วแพ้แล้วมาชิงปีเนี้ยมันได้ไปแล้วทีมนะ
ฮะ
วิลล่า
วิลล่า
ใช่
ผมก็เลยว่ามันคงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
แอสตันวิลล่า
อ้าว
อืม
อืม
อ่าก็คือ
อืม
ไม่แต่จริงๆผมพูดจริงผมก็กลัวนะ
คิดข้างตัวเองไงฮะ อืมใช่
ผมไม่อยากเจออาแจ็คนัดชิงมากกว่า
อืม
มันรู้สึกว่าถ้าสมมติแพ้เนี่ยมันไม่เสียหาย
ตอนนี้ผมก็เลยกลายเป็นว่าเชียร์สเปอร์แต่อยากเจอบาร์ซ่ารอบชิงมากกว่า
ตอนเนี้ยผมรู้สึกยังไงรู้ไหม
เออ
ครับ
ยังไงพี่
เรื่องนัดชิงชนะเลิศ
นะฮะ
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคราวเนี้ย
ยังไงพี่
ฮะ
ผมรู้สึกว่าสเปอร์เนี่ย
อืม
มึงจะชนะแมนซิตี้มาทำเหี้ยอะไรสัตว์ ถ้าเอาแมนซิตี้มาเจอลิเวอร์พูลเนี่ย
เป็นต่อ
กูจะดูด้วยความสบายใจมากกว่านี้เยอะเลย
เออ ได้
พี่จอมเอาอย่างนี้พี่จอมมองว่าสเปอร์เป็นรองเยอะเห
กูจะดูด้วยความสบายใจนี่
VAR ไอพี่
รอ
ผมว่าเป็นรองเยอะ
VAR
เหรอ
ผมว่าเป็นรองเยอะเป็น
ไปลองเยอะแต่
เหรอ
รองเยอะ
ว่าดูราคาแล้วในร้านภูถือว่าไม่เยอะนะ
เหรอ
อืม
ตอนนี้ก็คือปอบวก10หรือไม่
อ๋อ
ครับ
ก็ครึ่งลบ5อยู่สองราคา
อืมอืมอืม
ถือว่าน้อยนะตอนแรกผมนึกว่าครึ่งคุ้มลูก
ไม่ไหลไปถึง 0.75 อะไรเงี้ย
แต่
เออ
ถ้าให้ใช้เหตุผลของฟุตบอลแบบเพียวๆ
ค่ะ
ลิเวอร์พูลต่อแน่
นะไม่เอาความลำเอียงมา
ครับ
ค่ะ
ที่เราเป็นเด็กผีหรือไม่เอาความเป็นเด็กหงมาข้อง
อืม
อ่าอ่า
เกี่ยวเนี่ยนะ
ครับ
อ่า
ผมคำนวณรูปเกมเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
เดาไว้ว่าลิเวอร์พูลคงครองบอลมากกว่า
อืม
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 แล้วก็บุกมากกว่า
ครับ
มีโอกาสยิงมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
ผมเคยคุยคุณแมวเพชรไปทีแล้วว่า
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงเนี่ย
ฮะ
คุณกุ๋ยลองไปไล่ดู
ฮะ
ครับ
นัดเฉพาะนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะ
อ่าอ่า
อืม
ไปไล่ดู10 ครั้งเนี่ย มันจะมีทีมรอง
อ่ะ
ที่ได้แชมป์เนี่ยประมาณครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง
น้อยมาก
โอ้โอกาสพลิกเกิดขึ้นยาก
โอกาสพลิกน้อย
จริงๆน้อยมาก
โอกาสพลิกน้อยมาก
ก็ในรอบ10ปีหลังมีเชลซีกับบาเยิร์น 2012
แค่เชลซีเท่านั้นเอง
อืมอืม
ใช่ไหมแค่นั้นเอง
ที่พลิกที่ในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะ
ที่เหลือทีมเหนือกว่าเป็นแชมป์หมด
ทีมเหนือกว่าเป็นแชมป์หมดเลย
ใช่อะ
มาดริดบาร์ซ่าใช่ไหมเออก็จริงอืม
คุณกุยดูดิ
จริง
อืม
ใช่ไหมคุณกุยดูดิเนี่ยครั้ง
วันนั้นลิเวอร์พูลชิงกับ
อะไรโกมา
มิลาน
อะไร
ปีไหนพี่หมายถึงว่า
ปีล่าสุดเนี่ยชิงกับมาดริดมาดริดก็เป็นต่อ
เรอัลมาดริด มาดริดก็เป็นต่อ
ใช่ใช่
อืม
ก็มีปี 2005 ที่เอซีมิลานก็เป็นต่อลิเวอร์พูล
มิลานใช่
อ่า
นะแต่นานๆจะเกิดขึ้นทีนึง
เพราะหลังจากนั้นก็คือจริง บาร์เซโลนาที่ชนะอาร์เซนอลนั่นก็ใช่
จริงจริงจริงรอบ
ใช่ไหมเออ
เห็นไหมทีม
ชิงรอบ
จริง
ที่เหนือกว่ามักจะชนะในนัดชิง
บาร์เซโลนาชนะแมนยูก็ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แมนยูกับเชลซีที่
เออผมลืมข้อ
อันนั้น
แมนยูชนะ
นี้ไป
50-50
50-50
อันนั้น 50-50นะ
จริง
อืม
ฮะเห็นไหม
ก็อย่าเพิ่งมาเกิดปีนี้แล้วกันนะ
เออ
ขอเหอะพี่ขอเหอะนะ
ขอหนูขอไปแล้วต้นรายการ
พี่ติง
ได้ไปตั้งห้าครั้งแล้ว
เจอไม่เจอเกนคล็อปเนี่ยมันชิงมันพาทีมเข้าชิงเนี่ยเป็นคนอาภัพคนหนึ่งนะ
ขอเถอะ
ได้ไปทั้งห้าครั้งแล้ว
เอา
เจน
พี่
เฉพาะ
คอปนี่นะ
ไม่เคยได้เลย
เจอเกนคล็อปดิพี่
ไม่ค่อยถูกโฉลกกับนัดชิงชนะเลิศ
คล็อปเนี่ยพาทีมเข้าชิงเนี่ยเจ็ดครั้ง
ครับ 7 ถ้วย
อืม
รวมทั้งดอร์ทมุนด์ทั้งลิเวอร์พูลนะได้แชมป์ครั้งแรกครั้งเดียว
อืม
ที่ชิงเดฟเบโพคาว
อืม
ใช่ที่เหลืออีก6ครั้งเนี่ยชิงแพ้หมดเลยนะพี่ติ่ง
ถือว่าเป็นสถิติที่เยี่ยมแย่เลยนะ
พี่ต้อง
เห็นใจ
เออมนุษย์ อะ
อื
เห็นใจเราหน่อย
ใช่ไหม
ม
เป็นมนุษย์เพื่อนมนุษย์
มนุษย์มันเพื่อนมนุษย์อะ
คือกูเป็นคนที่เห็นใจคนนะแต่ว่าของนี้แบบว่าเห็นใจกันไม่ได้
เห็นใจฉันบ้าง
เออ
ระดานี่กล่อมพี่ติ่งหน่อยเร็ว
อ้อนวอนอ้อนวอน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้อนวอนอ้อนพี่ติ่งหน่อยให้เชียร์ลิเวอร์พูล
ในประวัติศาสตร์เนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งที่ชิง2
อืม
ปี
ค่ะ
ฮะ
แล้วแพ้ทั้ง2 ปี
ฮะมีเหรอฮะ
ก็รู้สึกจะเป็นบาเลนเซีย
อาวาเลนเซียใช่ใช่ใช่
บาเลนเซีย 2000 2000 2001
นะฮะบาเลนเซียเนี่ยแพ้ทั้ง2
บาเลนเซีย
ครั้งเลย
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
แพ้บาเยิร์นมิวนิกนะแล้วก็แพ้เรอัลมาดริดก่อน
อืม ฮะ
ใช่แพ้ลิเวอร์พูล2000
อืม
แพ้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจุดโทษด้วย
จุดโทษใช่
อืม
ใช่ไหมครับแพ้คือเข้าชิง2 ครั้งไม่ได้ทั้ง2 ครั้งเลย
อืม
ค่ะ
เออ
นะส่วนลิเวอร์พูล
แมน แมนยูเกือบเหมือนกันมีชิงสอง
ใช่
สามปีเนี่ยชิงสองครั้ง2009 2011
อืม
อืม
แล้วก็แพ้ทั้งสองครั้งแต่ว่าไม่ได้ว่าติดกันอืม
แพ้ทั้ง2 ครั้ง2 ปีแต่ไม่ติดกันแต่ห่างกันนิดนึงลิเวอร์พูล2 ครั้งล่าสุดก็แพ้ทั้ง2 ครั้งเลย
ใช่พี่
นะ2 ครั้งล่าสุด 2007 กับ
เนี่ยปีที่แล้ว
เมื่อฤดูกาลที่แล้ว 2018
อืมอืม
โอ้โหถ้าแพ้ครั้งที่สามมันช้ำนะ
แพ้ทั้ง 2 ครั้งเลย
อืม
พี่ติ่งขอเอ้ยจริงจริงจริงขอ
ไม่ก็บอกไปแล้วพี่
อ้าว
ขอเถอะ
ชัดเจนยกเว้นจะแลกด้วยน้องส้มกับน้องระดาโอเค
โอเค
โอ้โห
พี่ยอม
ผมให้
อ้าว
ฮะ
อ่า
ยอม
มึงมีสิทธิ์อะไรมาให้เขาจริง มึงมีสิทธิ์อะไรมาให้เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พูดเหมือนเป็นยุคแบบว่ายุคค้าทาสอะไรกันนะเอาไปเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
น้องระดาอยากให้ใครได้แชมป์ในโดยความเห็นส่วนตัว
ลิเวอร์พูลค่ะ
อือหือ
เพราะอะไรจ๊ะทำไมพูดเต็มปากเต็มคำได้เลย
อือหือ
ไม่ต้องเขิน
ลิเวอร์พูลค่ะ
เฮ้
เพราะอะไรจ๊ะเพราะอะไร
ย
ก็ชอบ
ชอบลิเวอร์พูล
อืม
ใช่
เชียร์ลิเวอร์พูลอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
น้องส้มนี่ก็ลิเวอร์พูล
ค่ะ
อืม
คุณกุ๋ยนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์พี่ขออะไรน้องระดาอย่างได้ไหม
อืม ครับ อ่ะแล้วดาตอบพี่ติงหน่อยสิ
นี่มันไม่ใช่อะไรที่ให้ไม่ได้หรอกนะ
อะไรคะ
ขอเสื้อตัวนี้ไปนับจุดที่บ้านได้ไหม
ขอแค่
ทำไมคะ
ขอแค่นี้เอง
เสื้อ
จุดมันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เออ ได้ไหมครับคุณบาบู เสื้อเขาจุดเยอะจริงๆ ขอแค่นี้เอง
น้องระดาก่อนจะให้เสื้อพี่ติ่งเนี่ยพี่ขออะไรอย่างได้ไหม ไปวิ่งรอบ ออฟฟิศสักสองรอบได้ไหมให้เหงื่
ให้เหงื่อโทรมกาย
อมันไหลๆนิดนึง
อุ้ยอย่างนั้นยิ่งดีเลยเออ ชอบ
ให้มันมีกลิ่นนิด
ชอบชอบ
เออ
ๆให้มีกลิ่น
ออกแนวโรคจิตเลยเนี่ย
ให้มีกลิ่นตุยๆหน่อย
พี่สองคนนี่จริงๆแต่เดี๋ยว
เออผมยิ่งดีเลยเออผมก็ลืมนึก
แหม่พี่สองคน
ผมขอยืมไปสัก2-3 วันพอแล้วผมเอามาคืน
อืม
พี่ติงบอกพี่จะอยากจะนับจุดบน
ไม่ใช่
เออ
เสื้อของน้องเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่
น้องส้ม
ค่ะ
ครับ
มีเสื้อมาแจกนี่ยังไงเนี่ย
อ่า
ใช่ค่ะวันนี้
กติกาเขาว่าไง
เขา
จอห์นวิก
จอห์นวิก
เสื้อจอห์นวิกเขาบอกว่าให้
ถือให้ได้ถือหน่อย
อ่า
เปรียบเหมือนว่าจอห์นวิก เป็นนักบอลคนไหนคิดว่าจอห์นวิกเนี่ยจะเป็นนักบอลคนไหนก็ให้ตอบคำถามนะคะ
โอ้โห แกะออกมาเลยแกะออกมาเลย
เออ
ระดามาแกะมาเลยคลี่เลย
จอห์นวิกนำแสดงโดยคีนูรีฟ
ครับ
นะฮะกลับมาแจ้งเกิดใหม่ครั้งคีนูรีฟนี่สมัยผมวัยรุ่นกับคุณแมวเพชรเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
นั่งตุ๊กๆไปดูเรื่องสปีด
ไปดูด้วยกันเลย อ่า
เร็วกว่านรก
อืม
ไปดูที่วอชิงตัน
โรงหนังวอชิงตัน
สวย
อืม
นะตอนนั้นคี
สวยจัง
อ่า
นูรีฟเขามาด้วย
สวยเนาะ
ทรงผม skinhead
โหสวยนะ
ถูกต้อง
อ่ะ
นะฮะ
สวยอ่ะ
สวย
หล่อมาก
ฮิตกันไปทั้งเมือง
อืม
หลังจาก Speed เนี่ยคีนูรีฟ ถือว่า
ตก
มีดังดังดังเรื่องไหนไหมพี่
เมทริก
อ๋อ Matrix ใช่ไหมเออใช่ใช่
มีเมทริกใช่เมทริกก็ดัง
ที่กู้ชื่อได้หน่อย
อ่าอ่า
ที่เหลือโดยรวมถือว่าไม่ค่อยดี
นะแล้วก็เงียบหายไปนาน
แล้วจอห์นวิกนี่คือดังระเบิดเลยเหรอตอนเนี้ยถือว่า
นะ ดังมาก
เหรอ
เก่งนะ
ดังนะ
สนุก
อืม
คือไม่ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นขนาดนี้ไง
สนุกมากภาคนี้
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ตอน ที่ทำภาคแรกอ่ะ
เดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้วเหมือนกัน
จอ
อืม
แต่
ก็
ห์นวิกถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าดังๆเนี่ยนอกจากจอห์นวิกก็มีอีกจอห์นหนึ่ง
จออะไรพี่
จออะไรฮะ
จอห์นแว่นเคยได้ยินไหม
จอห์นแว่น
จำได้
หนังโป๊เลยพี่จอห์นแว่น ผมดูอยู่นะ
เอาลงได้ละลงได้ละอ่า
จอห์นแว่น
อ่าอ่า
จอห์นแว่น
จอห์นแว่น
ลงเอาลง
จอห์นแม่งกำกับ
จอห์นวิก จอห์นแว่น
ว่าคนวงการเดียวกัน อืม
นะเนี่ยมีเขาเลยเอาไปทำ
ใช่ไหมเขาเป็นผู้กำกับใช่ไหมพี่
เดี๋ยวผมจะสร้างดีกว่า
อืม จอห์นแว่น
จอห์นแว่น
จอน <laughs> อยู่ค่ายเดียวกัน
สองคนนี้เคยได้ยินไหมเนี่ย
ค่ายเดียวกัน
จอห์นแว่นเคยได้ยินไหม
เผลอๆดังเผลอรวยได้เนี่ย
ไม่เคยค่ะ
เหรอ
อะทำหนัง
เหรอเดี๋ยวให้จอห์นแว่นติดต่อทับทาม
ครับ สรุปนะ
อืม
จอห์นแว่น
นักฟุตบอลคนไหนเปรียบเทียบได้กับจอห์นวิกก็เม้นกันเข้ามาแล้วเดี๋ยว
ใช่ค่ะ อ่า
ใครเม้นได้ถูกใจเราก็จะ
แจกเสื้อ
ให้ทีมงานส่งเสื้อเนี่ยเสื้อจอห์นวิกเนี่ยไปให้โอ้ผ้าดีด้วยนะผ้านิ่มเลยคุณแมวเพชรจับดูดิ
อืม
ฮะ
ได้ไหมดูจับดูเนี่ยอันนี้เบอร์
รอยคีนได้ไหมพี่รอย
L
อืมเอาจริงผ้า
คีน
ก็ได้หรือจะดูหน้าของ
ดีผ้าดี ของดีของดี
คีนูรีฟก็จะมีเครา
อืม
หัวกระเซิงกระเซิงหัวเรียบๆอะไรก็
อืม
อ๋อคล้ายๆ
ว่าไป
ของดี
ใช่ไหมอาจจะ
ปีแรดอะไรเงี้ย
เดวิดเบคแฮมได้ไหม
<laughs> มันจะเปรียบได้ด้วยเหรอพี่
นะเดวิดเบคแฮมเอาไม่ได้เห็นนะล่าสุดไม่เห็นเดวิดเบคแฮมแล้วเล่นเนาะโอ้โห
ได้ไหม เห็นเห็นเห็นโอ้เล่นโคตรดีเลย
เล่นอย่างกับจอห์นวิกเลย
อย่างเท่ยังรอ
อ๋อเออ
อืม
ไหนไหนเนื้อผ้า
นะฮะเอาคุยดู
ผม ผมขอเลยได้ไหมเนี่ย
อืม
โอ้โหหน้าใสดินะ
นะฮะเป็นหนังของสามมงคลฟิล์ม
อืม
อ่า
ครับ
เข้าโรงไปแล้ว
คือตอบคำถามแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าต้องแชร์เป็นสาธารณะด้วยเพราะว่าทีมงานจะได้เข้าไปเห็น
อืม ครับ อืม
คำตอบของ
เออสวยจริงอืม
ได้ของคุณได้
ค่ะ
ต้องแชร์เป็นสาธารณะด้วยใช่ไหม
นะคะ ต้องเป็น
ใช
อืม
สาธารณะด้
โอเ
่
วยนะคะ
ค
ง่ายๆแค่นี้เอง
ครับ
ง่าย
นะก็ เปรียบเทียบกันมา
แล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าเสื้อตัวเนี้ยน้องระดาเนี่ย
เดี๋ยวจะ
สวมใส่ไปแล้วด้วยแล้วก็ถอดออกมาเมื่อกี้
ใส่ไปแล้ว
ให้น้องระดาระเบิดไปแล้วนะ
จริงดิ จริงดิ ผมว่าไม่ต้องแจกแล้วประมูลเลยพี่ ดูแล้วหลายหลายพันหลายหมื่นแน่เลยอะประมูลเถอะ
ๆเออ
อ่ะ
ฮะ
นะฮะก็ต้องขอบคุณ K Plus ด้วยนะฮะที่เป็นสปอน
ครับ
ค่ะ
เซอร์ของเรามา
ครับ
นานหลายเดือนตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
อือฮึ
จนกระทั่งบัดนี้นะฮะนัดชิงแชมเปี้ยนลีกก็จะอยู่กับเรานะฮะขอบคุณ
โอ้โห นี่พี่จอมจำได้
K Plus วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเราทุกคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ